สำหรับอันนี้เดี๋ยวอันนี้พูดไปก่อนสำหรับโรงกษาปณ์ที่นี่นะคะจะเป็นโรงกษาปณ์แห่งที่ห้านะคะ ครั้งที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งสองที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ในพระบรมมหาราชวังที่หนึ่งที่สอง แล้วก็ที่สามส่วนที่สี่นั้น จะอยู่ที่ตรงทองหล่อก็คือถนนเจ้าฟ้า นะคะแล้วก็ถนนประดิพัทธ์ แล้วก็อันนี้เราเพิ่งย้ายมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวในศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะมี วิวัฒนาการว่าเรามายังไงเราไปยังไง ตอนนี้ก็ขอให้ดูวีดิทัศน์ไปก่อนนะคะเชิญค่ะ
ขอบพระคุณท่านผอนะครับลดาวรรณแสงเมฆนะครับนักวิชาการ
จุดประสงค์ในการจัดศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ขึ้นนะคะ ก็เพื่อที่ต้องการจะเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์แล้วก็ในในเวลานี้นะคะพี่ขออนุญาตอธิบายภายในศูนย์การเรียนรู้คร่าวๆให้น้องๆได้ฟังนะคะ บริเวณด้านหน้าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เขาจะเรียกว่าโซนนิทรรศการหมุนเวียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีโรงกษาปณ์โดยจะแบ่งเป็นการบอกเล่าทุกๆ สิบ ปีนะคะ บอกเล่าว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมาโรงกษาปณ์ของเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วห้องนี้ก็จะเป็นโซนที่หนึ่งนะคะ ชื่อห้องว่าห้องโหมโรง ก็จะเป็นการเกริ่นนำถึงเกี่ยวกับเหรียญตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันว่ามีความสำคัญอย่างไร มีความเป็นมายังไง ตั้งแต่เงินทดร่วมมาจนถึงเหรียญกษาปณ์ปัจจุบันนะคะ ห้องถัดไปเป็นโซนที่สอง ชื่อห้องกำเนิดเงินเหรียญ แล้วก็มาจอใหญ่ด้านหน้าทั้งสามจอแล้วกลับไปที่จอซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วชมเลยค่ะ
เฮ้ย
อย่าทิ้งเลยพ่อหนุ่ม
ลุงเป็นใครครับเนี่ย อุ้ย จะไม่ให้ผมทิ้งได้ยังไงอะครับก็อยู่ๆเหรียญสลึงก็กลายเป็นเปลือกหอย แล้วผมยังเห็นอะไรอีกตั้งเยอะแยะก็ไม่รู้อะ โหย ว่าจะไม่เก็บอยู่แล้วเชียว
อย่าดูถูกคุณค่าของเปลือกหอยนะพ่อหนุ่ม สำหรับสมัยก่อนนะ เปลือกหอยอันเดียว อาจจะมีค่าเป็นข้าวพอสำหรับพ่อหนุ่มกินไปได้ทั้งปี แล้วก็อย่าดูถูกคุณค่าของเหรียญสลึงด้วยล่ะ เพราะว่าถ้ารวมกันหลาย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 เหรียญเข้า พ่อหนุ่มก็ซื้อข้าวกินได้เหมือนกัน
ลุงพูดอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มา ลุงจะพาพ่อหนุ่ม กลับไป
ใจต้องการเหรียญวัดเด็กของปี ห้าเจ็ด นะคะ ด้านล่างจะมีจำหน่ายนะคะ ค่ะเปิดลงไป
ถ่ายถ่ายที่ไหน คือจะขอรูปจากทีมงาน
อันนี้สองสามเก้าเก้า
เสียเวลาก็ถ่ายเป็นคู่ก็ได้ใช่ไหมครับถ่ายคู่ได้
โยนกดใหม่โอเคสามสองหนึ่ง